สวัสดีครับมื้อนี้ก็เช้าวันที่สิบแปดเนาะครับเนาะมื้อนี้ ก็ก็สิมาอัปเดตครับผม ต้นกล้วยที่ ปลูกไว้ หนึ่งเดือนแล้วครับ ว่างามปานใดครับ นี่ครับ ลำใหญ่ๆเลยครับนี่หนึ่งเดือนนะครับ อัปเดตหนึ่งเดือน ให้เบิ่งครับว่าต้นกล้วย งามปานใดครับ ครับผม นี่เลยครับหนึ่งเดือนครับ ซุปนี้หนึ่งเดือนครับ ต้นใหญ่ครับใบเขียว กล้วยหอมด้วยครับนี่ นี่รุ่นนี้ก็คือรุ่นหลังครับนี่อันนี้ปลูกได้สิบห้ามือครับ เอามาเสริมรุ่นแรกครับ ว่ามันห่างเกินครับ ก็เลยมาเสริมอีกต้นหนึ่ง ระหว่างแถว ครับผมมีแต่ต้นใหญ่ๆครับผม เมืองครับ รุ่นนี้ครับเปรียบเทียบกันเลยครับรุ่นแรกรุ่นสองครับ นี่ครับ ใหญ่ต่างกันอยู่ครับ รุ่นนี้เท่ากับปลูกประมาณสามสิบต้นครับรุ่นนี้ กำลังงามเลยครับ สามสิบต้น อันนี้รุ่นหลังครับนี่ ยังหน่อยอยู่ครับ มาเสริม กลาง หล่องครับผม ว่าดินมันแห้งเกินครับ ครับผม ตอนปลูกเท่ากับบ่ได้ใส่ปุ๋ยหรอกครับ ใส่แต่ดิน ห้องไว้ครับดินไอ้ถุงครับผม ครับ หดน้ำเกือบเสมอครับนี่ เพราะว่าเราต้องมาหดทุเรียนเกือบเสมอเราก็ต้องหดไปพร้อมๆกันเลยครับ ครับ นี่ก็มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับผม เบิ่งครับมีแต่ลำใหญ่ๆอยู่ครับ ต้นงามงามครับ ต้นเท่าแขนแล้วครับ เบิ่งครับนี่ต้นนี้ครับ หนึ่งเดือนครับ ที่ได้ปลูกมาครับ นี่ ครับแต่ยังเตี้ยกว่าต้นทุเรียนอยู่ครับเพราะต้นทุเรียนซื้อมาต้นสูงครับ ครับก็มีแค่นี้แหละครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับเด้อ ครับ ขอบคุณครับผม